เอาข้อสามนะ ถือข้อสามดูข้อสามก่อน ข้อสามเนี่ยโจทย์ก็กำหนดมาอย่างนี้นะ มีค่าที่จะต้องกำหนดก็คือมีค่า v นะครับ ทางแยก สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีค่า L คือความยาวเฉลี่ยของยานพาหนะคือ ห้า เมตร มีค่าความความความแยก ยี่สิบเอ็ด เมตร ระยะเวลาคนตัดสินใจคือ t เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ a เท่ากับห้านะครับ ก็สมมุติเราจะวาดรูปประกอบนะ มีแยกอย่างนี้ สี่แยก แล้วรถวิ่งจากด้านนี้ไปปุ๊บผ่านแยก เขาต้องการจะทราบไฟเหลืองใช่ไหมก็คือตรงนี้คือจะค่า W เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ที่กำหนดมา แต่ถ้ารถวิ่งด้านนี้แทน ไปนี่ปุ๊บค่า W มันก็จะเป็นตรงนี้แทนเนาะ โอเคนะ ทีนี้มันก็มีสูตร สูตรมันก็ เอ่อ หน้านี้ หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ่อหนึ่งร้อยสามสิบแปดเนี่ย เป็นตัวอย่างหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดก็ได้ มันเป็นสูตรเดียวกันเลย ของเราก็เอาเมื่อสูตรนี้นะ ก็อย่างแรกเริ่มแรกเลยก็เอาสี่สิบ เอาสี่สิบมาแปลงเป็นเมตร per sec นะครับ คูณห้าส่วนสิบแปดหรือว่า หนึ่งพัน ส่วน สามพันหกร้อย จะได้ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง เมตร per sec เราค่อยเอามาแทนค่าในสูตรนะ หนึ่งนี่โจทย์กำหนดมา ศูนย์จุดห้า ก็คือ หนึ่งส่วนสอง v สิบเอ็ดจุด หนึ่งหนึ่ง ก็เกิดจากการแปลง สี่สิบ เป็นเมตร per sec ส่วนด้วยความเร่ง a คือ ห้า บวก ยี่สิบเอ็ด คือความกว้างเลนเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือ ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็บวก ความกว้างรถ เฉลี่ยนะความยาวรถเฉลี่ย แล้วก็ส่วน v ก็ สิบเอ็ด ก็คือเลขมาได้คำตอบ คือ A โอเค จบนะครับของข้อที่สาม ต่อไปข้อที่ เจ็ด ข้อที่เจ็ดเนี่ยก็คือว่า มีทั้งหมดสามหัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งเนี่ยข้อที่เจ็ดเนี่ยเอ่อเขา ให้เราหาค่าสองค่าที่เราต้องหาคือค่า c ค่า g นะครับค่า c ก็คือไซเคิลแบ่งเป็นสองอันก็คือ แบบ น้อยสุดกับมากสุดนะมันมีสองสูตรเราก็ใช้แทนค่าสองสูตรเลยพอเราได้ค่า c เรามาหาค่า g step ในการทำข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง step แรกก็คือเราจะต้อง อ่านโจทย์ก่อนนะก็บอกว่ากำหนดให้มาการออกแบบทั้งหมดสี่เฟส สี่เฟสเฟสคือรูปแบบของไฟแดงแต่ละแบบเช่นไปตรงทั้งคู่ไปเลี้ยวทั้งคู่หรือไปตรงกับเลี้ยวถือว่าเป็นหนึ่งเฟสอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับนี่คือเฟส ส่วน ไอ ระยะกำหนดให้ระยะห่างระหว่างรถสองคันเท่ากัน หนึ่งจุดหก อันนี้ก็สมมติมีรถสองคันมีคันนี้กับคันนี้ แล้วเขาวัดจากหัวถึงหัวเนี่ยเป็นระยะทางเท่าไหร่ก็ได้ แต่เป็นหนึ่งช่วงเวลาเนี่ยนี่เขาเรียกว่า head headway หรือ head อะไรสักอย่างนะ ซึ่งข้อนี้เขาให้มาจริงๆ แต่เราไม่ได้ใช้ เหตุผลไม่ได้ใช้เพราะเราหาใช้วิธีแบบเว็บสเตอร์มันไม่ต้องใช้ ถ้าวิธีวิธีแบบ basic กับวิธีแบบ อะไรของดิวต้องใช้ แต่ข้อนี้ไม่รู้เขากำหนดมาทำไม <laughs> ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันก็กำหนดมาเราไม่ได้ใช้ก็ช่างมัน แต่ที่เราต้องใช้คือระยะเวลาสูญเสีย time สามจุดห้า เอ่อ สามจุดห้า วินาทีต่อต่อ sec ไอต่อต่อ phase เนี่ยก็คือไอ้ lost time เนี่ย ขั้นแรกเลยเราต้องทำการกำหนดรูปแบบของ phase นะครับ เราก็มาดูที่โจทย์ข้างล่างมันจะมีเอ่อ ข้างล่างมันจะมีนี่ มันจะมีเนี่ยไอ้หน้าร้อยสี่สิบเนี่ยมันจะมีตอนแรกมันจะไม่มีสัญลักษณ์ phase มาให้เราหรอก ก็จะมาโล่งๆมีมีอย่างเงี้ย เนาะเมื่อกี้ผมก็ เขียนอธิบายไว้แล้วแต่ผมลืมเปิดเสียงอีกอะเซ็งมากเลยแล้วต้องมานั่งเขียนใหม่เนี่ย อ่ะเราก็กำหนดรูปแบบ phase สมมติว่าผมกำหนดรูปแบบ phase นี้ ไปตรงด้านตะวันตกตะวันออกเนี่ยคือหนึ่ง phase phase ที่หนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็ แล้วก็ให้เลี้ยวเนี่ย มาเงี้ยอันนี้เฟสสอง แล้วก็ให้ตรงเนี่ย อันนี้สาม แล้วก็ให้เลี้ยวด้านเนี้ย สี่ กับด้านนี้อ่า มันก็ครบสี่เฟสพอดีถูกไหม อ่าเนี่ยอันเนี้ยพอผมได้รูปแบบการกำหนดแล้วเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วตามหลักเราเราไม่เราไม่ควรกำหนดรูปแบบเฟสก่อนเรากำหนดเราต้องไปหาค่า ค่าอัตราส่วนของปริมาณจราจรต่อ Z อะนะ ก็คือค่า V ค่า Q อะ ส่วน S อะถ้าดูว่าอันไหนมันมากน้อยเนี่ยเราก็เอาอัตราส่วนตรงนี้ไปกำหนดเฟส ซึ่งผมอ่านจากหนังสือเล่มหนึ่งมันก็เออมันสมเหตุสมผล แต่อันนี้โจทย์เขากำหนดมาอย่างนี้ก็ก็ทำตามนี้ก็คือเรากำหนดเฟสมาก่อน พอเรากำหนดรูปแบบเฟสซึ่งบางคนอาจจะกำหนดไม่เหมือนผมก็ได้อาจจะคิดว่า ให้ให้ตรงให้ตรงแล้วเลี้ยวพร้อมกันเป็นหนึ่งเฟส แล้วก็มาตรงแล้วก็เลี้ยวอย่างนี้เป็นหนึ่งเฟส แล้วก็ให้มาตรงตรงนี้แล้วก็ เลี้ยว เลี้ยวตรงนี้เป็นหนึ่งเฟสก็ได้นะก็ครบสี่เฟสสี่ด้านเหมือนกัน นะแล้วแต่คนจะกำหนดเลยมันเป็นมันเป็นการออกแบบมันยังไงก็ได้ไม่มีผิด แต่ว่าที่ดีมันก็คือว่ามันจะสั้นและเร็วหน่อย delay จะน้อย time delay น้อย circle มันน้อย อ่ะทีนี้ผมทำรูปแบบนี้แล้ววิธีการก็คือ step เมื่อกี้เรากำหนดเฟสมาต่อไปเราก็ step ต่อไปเราก็ทำการแปลงค่า พี ซี อี นะ คือไอ้ตัวเลขที่เขากำหนดให้มาตามเนี้ยมัน มันไม่ได้ให้มาเป็น เออมันไม่ได้ไอ้เก้าสองแปดเนี่ยมันไม่ได้ไอ้เก้าสองแปดเนี่ยมันไปตรงมันไม่ใช่รถเก๋งอย่างเดียวมันมีทั้งรถเก๋งและรถบรรทุก แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เห็นปะมันจะมีบอกว่าเนี่ย ฝั่งเนี้ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถ truck and bus ก็คือรถทุก and แล้วก็รถบัสแล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม เราก็เอามาเทียบให้มันเป็นรถเก๋ง อ่าตอนแรกผมก็เอาเก้าสองแปดเนี่ย ปริมาณรถเนาะบอกปริมาณรถ เก้าสองแปด คูณกับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง คือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันยังไงก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถทั้งหมด เป็นรถเก๋งอยู่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นรถ บัสอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็เอา เก้าสองแปด ไปคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น truck and bus แล้วผมก็ แปลง truck truck and bus เป็นรถเก๋งโดยเอา หนึ่งจุดเจ็ดห้า มาคูณ แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ทำเหมือนกัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา ศูนย์จุดสามสาม มาคูณ ไอ้ค่าค่าที่เอามาคูณเนี่ยมันมันเป็นตารางของไอ้ไวส์ เว็บของเว็บเว็บสเตอร์เนาะ เว็บสเตอร์เนี่ยเขากำหนดมาว่ารถบัสเนี่ย มันจะเท่ากับ เอ่อ รถบัสรถบรรทุกเนี่ยเขาให้เท่ากับรถเก๋งเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า เจ็ดห้า ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ย ศูนย์จุดสามสาม ก็คือรถ รถบรรทุกคันหนึ่งเท่ากับรถเก๋ง เอ่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คันประมาณนั้นนะ แล้วก็รถจักรยานเท่ากับรถเก๋งสามคัน จักรยานสามคัน ศูนย์จุดสามสาม สามคันก็รถเก๋งหนึ่งคันประมาณนี้ ก็เอาพูดง่ายๆว่า เอาไอ้ที่มันไม่ใช่รถเก๋งอะแปลงให้มันเป็นรถเก๋งเออ ส่วนข้อนี้ผมไม่ได้ทำให้แปลงจาก ทางทางทางเลี้ยวให้ไปทางตรงที่มันมีตารางเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้เพราะว่าไอ้เลี้ยวผมก็ให้เลี้ยวเลย ผมไม่ได้ให้มาตรง คือไอ้ตัวอย่างที่เขาให้ตรงที่แปลงจากเลี้ยวเป็นตรงเพราะว่าเขากำหนดเป็นสองเฟส กำหนดสองเฟสกำหนดให้ตรงหมด เลี้ยวมันก็เลยไม่ได้มาใช้ ไม่ได้มาคิดอะไรทีเนี้ย ข้อนี้ก็ไม่ได้มาใช้เหมือนกันนะ ก็ อ่ะผมก็กำหนดเฟสที่หนึ่งมาคือด้านจากด้านด้านนี้ไปด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ด้านนี้ไปด้านนี้ใช่ไหมฉะนั้นผมก็จะแทนค่า เก้าสองแปด ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ แล้วข้างล่างผมก็ไอ้ฝั่งนี้ผมก็แทนด้วย หกสี่สองคูณ ศูนย์จุดเก้าสี่ เนี่ยคูณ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 ไปเนี่ยก็คือคูณ ศูนย์จุดเก้าสี่ มาจากอะไร มาจากรถเก๋งเนี่ย หกจุดสอง หกสองสี่ คูณกับรถเก๋งรถเก๋งคือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกิดจากการที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบกับรถบัสกับรถมอเตอร์ไซค์ส่วนมอเตอร์ไซค์กับรถบัสก็มาคูณนี่เนี่ยได้ตัวเลขข้างล่างนี้นะพอเข้าใจนะมันก็คือทำให้มันเป็นรถเก๋งอ่ะ อ่า หนึ่งเฟสจะมีสองด้านทำสองด้าน นะ พอมาทางโค้งทางเลี้ยวเนี่ยผมก็เอาสองสองสองเนี่ย มาคูณกับจำนวนจำนวน ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เนี่ยก็เกิดจากการที่เราเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาคิดจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถเก๋งแล้วก็มอเตอร์ไซค์ สองเปอร์เซ็นต์ และมอเตอร์ไซค์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ารถ truck and bus สองเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือจะแยกแยกพจน์ออกมาแล้วก็เอามารวมกันคิดจะได้สอง สอง สอง กระจายพจน์อย่างนี้แล้วก็เอาบวกตามกันมันก็จะได้เกือบเกือบสอง สอง สองแต่ไม่ใช่สอง สอง สองค่าเท่าไหร่ไม่รู้ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านิดๆหน่อยๆแต่ตัวนี้มีผลนะ มันทำให้เราคำนวณเวลาได้ได้โอเคได้เอ่อ cycle time ได้ได้โอเคมากขึ้นถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้มาคิดมันจะทำให้ตัวเลขมันมันไม่ได้ เพราะผมลองตอนแรกทำแบบไม่ได้ใช้มันตัวเลขมันเวอร์เลย อ่าเป็นว่าทำอย่างนี้ครบทุกทั้งหมด แปด แปดแบบสี่เฟสก็จะมีแปดเส้นทาง แล้วเอามุดในหนึ่งเฟสอ่ะมันจะมีมันจะมีสองทางก็คือหนึ่งเฟสเนี่ยทางว่าตะวันตกไปตะวันออกตะวันออกไปตะวันทางหนึ่งเฟสแรกเนี่ยจากนี้ไปนี่กับจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีสองอันใช่ไหมแล้วคิดออกมาไหนมากที่สุด เช่นอันอันเล็กก็อันนี้ก็มาก เนี่ยสมมุตินะ มันต้องไปคูณตัวนี้ด้วยแต่ส่วนมากก็จะตามตามตามที่มันกำหนดมาเนี่ยแหละ ไอ้ข้อนี้ก็อันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวตัวเป็น critical ก็คือเอาตัวเลขตัวนี้ไปใช้ ตัวเลขพวกนี้ก็คือตัว Q ทั้งหมดก็จะได้ทั้งหมดทำทั้งหมดแปด แปด แปดอันก็จะได้ Q ทั้งหมดสี่ตัว ถูกไหม เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งเฟสจะมีสองอัน จะมีสอง Q แต่ว่าเอา Q ที่เอามากสุดมาเป็นหนึ่ง Q เอามาเอามากที่สุดมาเป็น Q แล้วเอา Q ไปแทนใน Y ตามหน้านี้ Q ไปแทนใน Y นี่ตามหน้านี้ เนาะ เมื่อกี้เราได้เก้าสองแปดใช่ไหมเก้าสองแปดมา แล้วก็ส่วนด้วย ส่วนด้วย S แต่มันมีสองเลน ก็คูณสองเข้าไปนะ เพราะว่าเขาบอกว่าไอตัว S ของเรามันเป็น หนึ่งพันสองร้อย ต่อคันต่อเลนต่อชั่วโมงต่อคันต่อชั่วโมงเป็นต่อเลนด้วยแล้วถ้ามันมีสองเลนก็ต้องสองแต่ถ้า คิว สอง เนี่ยมันมีแค่หนึ่งเลนเพราะ คิว สอง เป็นรถเลี้ยว รถเลี้ยวเรากำหนดให้มันแค่หนึ่งเลน มันก็เลยเอาตัวเลขที่คำนวณได้เมื่อกี้ หารด้วย หนึ่งพันสองร้อย ค่าที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นค่า y ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ กว่าแล้วรวมกันแล้วมันจะอยู่ประมาณใกล้เคียงกันหนึ่ง เกือบเกือบหนึ่งแต่ยังไม่ถึงหนึ่งจะน้อยกว่าหนึ่ง นะพอเราได้ค่า y แต่ละค่าแล้วเราเอาค่าแต่ละอันมารวมกันเป็นซิกมา y เนาะ แล้วเราก็อาจจะมาแทนค่าเข้าไปในสูตร สูตรสูตรนี้ หา ซี เอ็ม ก็ตามนี้สูตรนี้ มีสองสูตรที่เราจะแทนค่าเข้าไป ซึ่ง ซึ่งไอ้ที่เราแทนเข้าไปเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้เราได้ค่าไอ้ y ตรงนี้คือซิกมา y เมื่อกี้เราเราก็คือ sum y ออกมาแต่ละอันแล้วก็ไปแทนเข้าไปมันจะได้ใกล้เคียงกันหนึ่งมันจะได้ศูนย์กว่า มันลบกันก็จะเหลือเหลือศูนย์กว่าข้างบนนี้ L เนี่ยเกิดจากการที่เราเอาเฟส มันมีสี่เฟสคูณกับ lost time ที่โจทย์กำหนดมันคือ สามจุดห้า มันก็ได้ค่า ซี เอ็ม มาของผมได้ประมาณสามร้อยกว่านะสามร้อยแปดสิบกว่าส่วน ซี โอ คือค่า Optimus ซี เอ็ม คือ minor คือน้อย Optimus คือมากใช่ไหม เอ่อ ก็ ก็เนี่ยแทนเหมือนเดิมแต่มันมี หนึ่งจุดห้า คูณเข้ามาแล้วก็มาบวกอีกห้า แล้วก็แทนเข้าไปปุ๊บนะอันนี้ก็จะแทนตัวนี้ก็แทนด้วยสี่คูณของเรามีสี่เฟสคูณด้วยสาม สามจุดห้าของเขามีตัวอย่างนี้มีสองเฟสคูณด้วยหก lost time ก็เป็นหก ก็ได้ค่า ซี เอ็ม ซี โอ มาของ ซี โอ ผมได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่านะ แต่นั้นเราเอาค่า C ค่า ซี โอ ที่ได้มาหา ค่า สัญญาณไฟเขียวของแต่ละเฟสเราก็ต้องหาได้หมด สี่ จี จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ ซึ่ง G เนี่ยมันรวมถึงไฟเหลืองด้วยนะ เราก็แทนค่าในสูตรขึ้นไปอย่างเช่นเนี่ย y หนึ่งของเราใช่ไหมมันจะได้เท่ากับ เมื่อกี้ y หนึ่งก็เท่า g หนึ่งส่วน s ใช่ไหม เออ ทีเนี้ยเราก็เอา y หนึ่งเนี่ย y หนึ่งของเรามาใส่ ใช่ไหมแล้วก็ sigma y ที่เรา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 หาเมื่อกี้ แล้วก็ co ที่เราหาได้จากจากจากตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้ co ตรงเนี้ย แล้วก็มาใส่ ส่วนไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย C L เนี่ย L ตรงนี้ก็บอกไปแล้วว่ามันคือ L มันคือสี่คูณ สามจุดห้า ใช่ไหมสี่เฟสคูณ สามจุดห้า สามจุดห้า โจทย์กำหนดมา lost time เอ่อแล้วก็บวกกับ สามจุดห้า คือ L ของมันแต่ละตัว L แต่ละเฟสคือ สามจุดห้า แต่ L ใหญ่เนี่ยคือ L คูณเฟสรวมอ่าพูดง่ายๆแทนเอาไป ได้ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ มาซึ่งค่า จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ เวลามาเอามามาคิดแบบนี้แล้วแล้วลองเอามา sum รวมกันมันจะเท่ากับเท่า ค่าที่ได้มันจะเท่ากับ ซี โอ นะ เข้าใจไหมเนี่ยอย่างเราเราดูข้อนี้ ซี โอ เขาบอกว่า เก้าสิบสอง จี หนึ่ง มันก็ได้เท่านี้เรา จี หนึ่ง มาบวก จี สอง เขาทำสองเฟสนะ มันจะได้ประมาณ เก้าสิบสอง ของเราสมมติเราคำนวณออกมาได้ ห้าร้อย เรามี สี่ จี มันก็ควรรวมกันได้แล้ว ห้าร้อย อาจจะ สองร้อยห้าสิบ แต่มันไม่เท่ากันหรอกแต่มันรวมกันแล้วมันต้องได้ห้าร้อยนะอันนี้คือให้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 ดูไว้ อ่ะโอเคอันนี้คือจบข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วต่อไป เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง เนี่ยเราหา delay การหา delay เนี่ยก็ ใช้สูตร สมการหน้าที่หนึ่งสามหนึ่ง สูตรที่ แปดจุดหก นะเป็นหลัก ใช้สูตร แปดจุดห้า ก็ได้แต่ว่าเราไม่ใช้เพราะว่ามันแทนค่ายาก คือใช้พารามิเตอร์พารามิเตอร์มันจะเหมือนกันคือ lambda กับ x นะมี lambda กับ x อันนี้ไม่มี q มาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็มี c ด้วย ไอ้ข้างล่างก็มีแต่ว่ามันต้องยกกำลังสองส่วนสามยกกำลังห้า สองบวกห้า lambda อะไรมันวุ่นวายเอาสรุปง่ายๆว่าเอาใช้ แปดจุดหก ทีนี้เราจะใช้ แปดจุดหก ได้ แปดจุดหก มีอะไรมีที่เราต้องหาก็คือมี lambda แล้วก็ x ซึ่ง lambda เนี่ยมันเกิดจากการที่เราจะต้องหา g ส่วน c c ตรงนี้คือ co ใช่ไหมที่เราหาได้เมื่อกี้ไอ้ตัวอย่างนี้เก้าสิบสองของเราอาจจะได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะผมผมได้เจ็ดร้อยกว่าอย่างเงี้ย อ่า g g g ตัวนี้เกิดจากการเอา g ตัวเนี้ย lambda ก็ lambda ของใครของมันใช่ไหมเราหาเราหา delay หนึ่งแล้วก็ต้องเอา lambda หนึ่ง g หนึ่งใช่ไหมถึงนี้ g ตัวนี้มันเกิดจากการเอา g ใหญ่อะ g ใหญ่ก็คือเวลาของของเฟสที่หนึ่ง g ใหญ่เนี่ยลบกับ L L L หนึ่งเหมือนกันลบกับ L หนึ่งซึ่ง L หนึ่ง L แต่ละ L ที่กำหนดกำหนดคือ สามจุดห้า ใช่ไหมสมมติ G หนึ่งผมได้สองร้อยผมก็เอาสองร้อยลบ สามจุดห้า มันก็ได้ร้อยกว่าเป็น จี หนึ่งแล้วเอา จี หนึ่งเนี่ยไปส่วนส่วน ซี โอ ซึ่งได้เจ็ดร้อยกว่าสมมติเมื่อกี้ที่ผมบอกนะ มันได้ค่าค่าหนึ่งเป็นค่า lambda มา โอเคนะ พอได้ค่า lambda มาแล้วเนี่ยแล้วเอา lambda มาเข้าสูตรนี้นี่สูตรนี้ เราจะได้ค่า x ซึ่ง x มันเท่ากับอะไร x ก็เท่ากับ q คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง เมื่อกี้เก้าร้อยกว่าๆที่เรากำหนดขึ้นมานะที่โจทย์ให้มาแหละแต่ต้องแปลงมันใกล้ประมาณเก้าร้อยยี่สิบแปด ก็ส่วนด้วย lambda lambda เมื่อกี้เราหามาแล้วคือ G ส่วน C เนาะ ซี โอ เนาะแล้วก็คูณกับ S ซึ่งเราก็ต้องไปดูด้วยว่าไอไอเฟสที่เราหาเนี่ยมันมัน lambda ที่เราได้มันอยู่มันอยู่ประมาณศูนย์กว่า ศูนย์จุดเท่าไหร่ xx เนี่ยที่ผมกำหนดมาเนี่ย xx นี่คือกำหนด เออมัน มันเป็นซ้อนกันเลย มันจะได้อ่ะ ก็เอา x ไปเท่ากับ q หนึ่ง q อ่ะ q q ถ้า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  x ก็ x หนึ่ง ทุกอย่างเป็นหนึ่งหมดเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นของเฟสสองก็เป็นสองแค่นั้นแหละ lambda s ใช่ไหมก็แทนค่าไป คิว หนึ่ง เมื่อกี้เก้าร้อยยี่สิบแปด ส่วนด้วย lambda ก็คือศูนย์จุดอะไรไม่รู้ xx แล้วก็ s s ของเราเนี่ยเฟสหนึ่งเราเป็นทางตรงสองทางเราก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย คูณสองถ้าเฟสสองมันเป็นทางตรงทางเดียวก็ หนึ่งพันสองร้อย เฉยไม่ต้องคูณสองโอเคนะแล้วเราได้ d ได้ d หนึ่งมาแล้ว เราแทนค่า พูดแล้วเราต่อไปเราจะหา d สองแล้วก็แทนค่า g สองเข้าไป เนี่ยตรงนี้เราก็แทนค่าเป็น g สองไป เราจะหา d สองใช่ไหม แล้วก็แทนค่า g สองเป็นสมการเนี้ย g สองลบ l หนึ่ง l หนึ่ง li l สองเหมือนกันอ่ะ l สองก็คือ li ก็คือ สามจุดห้า g สองคำนวณเท่าไหร่จากข้างบนมาก็เอามาใส่ได้ g สอง g สองก็ไปหารหาอะไร g ก็ไปหาร c เนี่ยได้ lambda แล้ว lambda เนี่ยไปไปส่วน ไปส่วน q แล้วก็คูณกับ s ทั้งเนี่ยมันจะได้ x มาก็แทนค่ามาไม่มีอะไร แต่ว่ายังไงก็ตาม d มันก็จะน้อยกว่า co นะ น้อยไป d น้อยกว่า co ก็จบใน เจ็ดจุดสอง ส่วน เจ็ดจุดสาม เนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกัน เจ็ดจุดสาม นี่ง่ายสุดก็คือ เจ็ดจุดสาม ทำซ้ำเหมือนข้อสามเลย เจ็ดจุดสาม นี่ เจ็ดจุดสาม นี่ก็หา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 อะไรก็หา ไฟเหลืองนี่เขาก็กำหนดมา T ที่เราเริ่มรู้ตัวเนี่ยตามหลัก พี ไอ อี วี เริ่มแบบเริ่มเห็นเริ่มไฟแดงเริ่มอะไรสัญญาณไฟมันไกลมันทำให้ระยะเวลาตัดสินใจสั้นลงปกติที่เราเรียนมาคือ สองจุดห้า ใช่ไหมเห็นวัตถุแต่ไฟมันจะสั้นลงมันหนึ่งเพราะว่า ปกติก่อนที่เราจะเห็นไฟเนี่ยเราจะเห็นเราจะเห็นป้ายเตือนก่อน ว่าเป็นสัญญาณเป็นป้ายเตือนสามเหลี่ยมไอ้สามเหลี่ยมขนมไอ้สี่เหลี่ยมขนมปีปูนว่ามันเป็นแยกหรือไม่ก็ มีทางบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปไหนเลี้ยวขวาไปไหนมันทำให้ระยะเวลาในการตัดสินใจในการเห็นไฟแดงสั้นลงประมาณหนึ่ง โจทย์จะกำหนดประมาณหนึ่งตลอดอัตราการเร่งมาตรฐานอยู่ประมาณห้าเมตร per sec square แล้วก็ความยาวรถเฉลี่ยเขากำหนดมานี่ความเร็วกำหนดมาว่าหารแยกด้วยความเร็วเท่าไหร่แล้วก็แปลงความเร็วเนี่ยเป็นหน่วยของเมตร per sec โดยการคูณห้าส่วนสิบแปดหรือ หนึ่งพันส่วนสาม สามพันหกร้อยเนาะ เราจะได้ประมาณ สิบสามจุดสาม x ส่วน W เนี่ย W เนี่ยมาจากไหน W W นี่ก็มาจากกำหนดนี่ถ้าสมมุติเราเรากำหนดให้มันวิ่งจากนี่ไปนี่เราก็ได้ W สิบหก ถ้าเรากำหนดจากนี่ไปนี่เราก็ได้ W สิบสี่ พูดง่ายๆเราต้องทำสองอัน เราทำไฟเหลืองฝั่งฝั่งไหนก็ได้สองอัน แล้วไอ้ฝั่งที่มันเลี้ยวอ่ะด้านที่มันเลี้ยวเป็นเป็นเฟสที่เลี้ยวเราอาจจะกำหนด สามถึงห้า ในหนังสือนี้จะเขียนไว้ว่า ไฟเหลือง ไฟเหลืองต้องไม่เกินสามถึงห้านะมันมันอยู่ในหัวข้อของไฟเหลืองการหาค่าไฟเหลือง ก็คร่าวๆก็จบประมาณนี้ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะลองไปทำดูครับ ก็ไอ้ เจ็ดจุดสาม นี่ทำเหมือนข้อสามเลย เพียงแต่ W เราดูจากรูปเขาไม่ได้กำหนดมาเหมือนข้อสามที่เหลือเหมือนกันหมดเลย โอเคนะ